แฟนๆ ใจหาย คู่นี้ถูกโยงประเด็นเลิกรา หลังฝ่ายหญิงอันฟอลไอจีพระเอกดังแล้ว ถ้าเลิกจริงช็อกทั้งวงการแน่ 14 เมษายน 2566 แฟนเพจ Facebook เจ๊มอย108 ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาว่าทำไมรูปคู่หายหมดนะ ผู้หญิงก็อันฟอลแฟนแล้วนะฮุยแค่งอนแน่ๆ หลังจากนั้นชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์พุ่งเป้าไปที่คู่ของเบสท์ รักษ์วนีย์และตงตงกฤษกร เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ถูกโยงประเด็นเลิกราอยู่บ่อยครั้ง และเมื่อเข้ามาส่องในอินสตาแกรมของเบสก็พบว่าเธอได้เลิกติดตาม IG ของตงตงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และภาพคู่ก็หายเกลี้ยง ส่วนตงตงยังติดตามเบสและภาพคู่ยังอยู่ครบ อย่างไรก็ตามรอฟังจากปากของทั้งคู่เองจะดีกว่าค่ะ